สวัสดีนะครับ คราวที่แล้วผมพูดถึง วิธีการ คลี่ model เพื่อมาทำ mass study นะครับ โดยการพับกระดาษเอานะครับ แต่ว่ามีหลายกรณีที่บางทีเวลาทำออกแบบแล้วเนี่ยเราก็ มีการตัดตัด model นะที่เป็น building block เป็นชั้นๆนะครับ ก็ อย่างเช่นตัวอย่างอันนี้นะครับ ทีนี้สิ่งที่เราต้องการคือเมื่อเราได้ mass model มาแล้ว เราก็ต้องทำการ ตัดมันเป็นชั้นๆนะครับ ทีนี้เราจะใช้ plug-in อันนี้มาช่วยทำ building block แบบนี้กันนะครับ สำหรับสำหรับงานนี้เราก็จะมี plug-in อยู่ สอง ตัวนะครับ จริงๆใช้ตัวเดียวแหละ แต่ว่ามีอีกตัวหนึ่งเพื่อเป็นเครื่องมือช่วยเราบางประการ ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ อันแรกก็คือตัว Slicer นะครับ ซึ่งผมเคยอธิบาย plug-in ตัวนี้ไว้แล้วตอนที่เราเอามาช่วยตัด Contour นะครับ ก็เป็นของ TIG นะครับ อันนี้ก็ หลายหลายคนอาจจะมีอยู่แล้วล่ะนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ อยู่ใน Extension Warehouse ชื่อว่า Clean Up นะครับ ของ ThomThom นะครับ Clean Up ตัวนี้ไว้เคลียร์พวก solid model นะครับ บางครั้งเราเราเราทำ model เนี่ย เนื่องจากว่าใน Slicer เนี่ย เขาต้องการ solid model มาทำอย่างว่าใน SketchUp คำว่า solid model หมายความว่าไง หมายความว่ามันเป็นรูปตันปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่นี่มีบางกรณีซึ่งเราเขียนไปแล้วเราพบว่าคือรูปตันปกรูปที่มันตัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน SketchUp เนี่ย เราสังเกตง่ายๆ ถ้าเราไปดูใน Entity Info พวกเราจะเห็น volume นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อใดก็ตามที่เราเห็น volume หมายความว่าอันนั้นน่ะคือ solid model ที่ใช้งานได้ Slicer ต้องการโมเดลแบบนั้นนะครับ นี้บางครั้งเวลาทำดูเหมือนรูปปิดแล้ว แต่ว่า ทำไมมันถึงยังไม่แสดง volume เมื่อใดก็ตามที่มันไม่แสดง volume แสดงว่ามันยังไม่ใช่ solid แล้วก็ใช้ Slicer ไม่ได้นะครับ เอาล่ะ ทีนี้ก็เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับอ ตอนนี้เราจะย้อนกลับไปที่โมเดลกันนิดหนึ่งนะครับ เริ่มต้นเลยก็คือสมมติเรามีโมเดลอยู่หนึ่งอันนะฮะที่เราสร้างขึ้นนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือ เราจะเอาโมเดลนี้มาตัดโดยใช้เครื่องมือที่เป็น slicer ทีนี้โมเดลนี้ผมจงใจทำให้มันไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นถ้าสังเกตดูง่ายๆ เวลาผมเลือกอันนี้นะครับ แล้วก็เลือกเครื่องมือ slicer ตรงนี้นะ จะสังเกตเห็นว่ามันบอกว่าอันนี้ไม่ใช่ นะครับ ไม่ใช่ solid ที่ถูกต้องนะครับ ทีนี้ประเด็นก็คือตอนนี้ผมเขียนให้เห็นเห็นเลยนะ อย่างเช่นกรณีตัวอย่างนี้เห็นไหมฮะ ผมเขียนเส้นนี้เพิ่มเข้าไป ในขณะเดียวกันผมเขียนเส้นเล็กๆ ตรงนี้อีกเส้นหนึ่ง นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเราสังเกตดูที่ entity info เราจะไม่พบ volume นะครับ เราจะไม่พบ volume ที่ถามว่าเวลาแก้แก้ไง วิธีง่ายๆนะครับ เราก็ edit เข้าไป หาให้เจอว่าเส้นที่มันมีปัญหาอยู่ที่ไหน นะครับ เช่นกรณีผมจะลองลบให้ดูตรงๆนะครับ เสร็จแล้วออกมา สังเกตดูใหม่ คราวนี้มันมี volume เห็นไหมฮะ ประเด็นก็คือว่า เออมันจะมีไอ้สิ่งที่มันแทรกซ้อนอยู่เนี่ยมากน้อยแค่ไหนบน model บางทีเราหาไม่เจอหรอกครับความซับซ้อน เพราะฉะนั้นอันนี้คือที่มาของเครื่องมือที่เราเรียกว่า clean up ผมจะ undo กลับไปก่อนเพื่อให้เห็นว่ามี model ที่ยังค้างอยู่นะครับ เอาละ ทีนี้วิธีการทำยังไง วิธีการก็คือเลือก model ที่เราต้องการให้เขาตรวจสอบว่ามันเป็น solid ร้อยเปอร์เซ็นต์สมบูรณ์หรือไม่นะครับ เสร็จแล้วไปที่ Extension นะครับ หลังจากเราติดตั้งไปแล้วมันจะมีตัว plugin ชื่อว่า clean up นะครับ เราก็เลือก clean นะครับส่วนใหญ่ parameter พวกนี้เราก็ไม่ต้องไปตั้งอะไรมากนะ default ใช้งานได้เลย แล้วเราก็คลิกข้างล่างนี้ที่เขียนว่า clean up นะครับ พอคลิก clean up เสร็จ โปรแกรมจะ report ว่าใน model นี้มันพบอะไรบ้าง นะครับ เช่น ตอนนี้มันบอกว่า เขาตัดเขาตัด edge ลงไป สอง อันนะครับ เคลียร์ component ที่ไม่ได้ใช้ออกไปหรือที่มันปรากฏอยู่ในนี้อะไรก็สุดแท้แต่นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เขาเคลียร์ไป แล้วก็โอเคไป นะครับเขาก็จะบอกว่า verify check เรียบร้อยโอเค สังเกตดูนะครับ ตรงนี้จะสังเกตเห็นตรงนี้ไม่มีแล้ว เห็นไหมตรงนี้ไม่มี ตรงนี้หายไปแล้ว เพราะฉะนั้น volume ก็กลับมานะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องมือ clean up เนี่ย มันจะช่วยให้สำหรับคนที่ต้องทำ model SketchUp นะครับ แล้วต้องใช้ Solid Tool นะครับ มันเป็น เครื่องมือที่มีประโยชน์มากเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่จะส่ง model SketchUp ไปยังพวก ทรี ดี Printing ทั้งหลายแหล่นะครับ ถ้าไม่ใช่ Solid ส่งไม่ได้นะครับ ส่งแล้วเละแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้น Clean up ตัวนี้ก็จะเป็น utility สำคัญที่ที่เราจะใช้อยู่ตลอดเวลานะครับ โอเค ทีนี้เมื่อ model มันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถจะ slice ตัว model ได้แล้วง่ายๆนะครับ โอเค วิธีก็คือ เราก็เลือก slicer นะครับ เลือก slicer นะครับ ให้แน่ใจว่าเราอยู่ในแกน Z เพราะเราจะตัดตัดตามความสูงนะครับ spacing เราก็ตั้งค่าเท่ากับ floor floor to floor ของเราของ mass model นี้ผมจะยกตัวอย่างสัก สี่ เมตรแล้วกัน thickness จริงๆ เราตั้งพอให้เรามองเห็นเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าจริงๆ เราต้องการเป็น plan view เพื่อจะไปตัด model ต่อนะครับ ผมจะลองตั้งไปพอให้มันเห็นความหนานิดหน่อย ซึ่งไม่ค่อยไม่เกี่ยวข้องกับตอนที่เราทำ plan view ใส่ไปก่อนนะครับ ส่วนที่ สาม คือให้แน่ใจว่า flatten เป็น yes เพราะมันจะเอา model นี้ตัดแล้วก็ไปวางแผ่ไว้บนพื้นนะครับ ส่วนตัวนี้มันจะเขียน text ลงไป ถ้าเราไม่อยากได้ text เนี่ยเราเอาตรงนี้ออกก็ได้นะครับ เพราะว่าจริงๆเราเราไปดู sequence ของการตัดเนี่ยใน outliner ได้นะครับ โอเค เราก็เลือกโอเค นะครับ สิ่งที่โปรแกรมทำก็คือจะตัด model ออก นะครับ model นี้ก็จะถูกตัดออกนะครับ แล้วก็มาคลี่อยู่บนพื้นตรงนี้ นะครับคลี่อยู่เรียบร้อยเลยนะนี้อย่างที่ผมบอกเราไปสามารถจะไปดูใน outliner นะครับผมใช้ให้พวกเราดูใน outliner ถ้ายังพอจำได้ ถ้าเราไปดูใน outliner ตัวนี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้มันขึ้น ผมจะแพนเข้ามาใกล้ๆนิดนึงก็ซูมเข้าไปหน่อยนะครับ โอเค สังเกตดูนะครับ เวลาเราเข้าไปข้างใน ตอนนี้ก็จะมี running ของเลขนะครับ แล้วก็มี label เป็น Z เพราะเราตัดแกน Z ถูกไหมครับ แล้วก็มี หนึ่ง นี่ก็คือตัวบนสุดตัวบนสุดนะครับ ถ้าเราลองคลิกดูสังเกตดูมันจะไฮไลท์ที่ model ตรงนี้นะฮะ นี่คือตัวบนสุดตัวที่อยู่ยอดตึกอันนี้ นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเราก็จะ run เลขไปเรื่อยๆนะฮะ เราก็จะรู้ว่าอันนี้ชั้น ระดับที่ สอง ลดลงไป สาม ไล่ลงไปเรื่อยๆนะครับ โอเค เอาละอันนี้เราจะได้ตัวตัดแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปคือแน่นอนว่าเราอยากที่จะทำเป็น เราอาจจะสวิตช์เป็นสไตล์พวกที่เป็นขาวดำซะหน่อยนะครับ <coughs> โอเค นะฮะสี model นี้มันอาจจะเป็นสีตามตัว slicer นะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นสีขาวดำธรรมดาเอาละ เสร็จแล้วเราก็สวิตช์กลับไปที่ plan view นะครับ โอเคมี plan view เปลี่ยน camera ให้เป็น parallel projection เราต้องการแบนๆธรรมดา นะครับเราก็วิวให้มันเห็น model ทั้งหมดแหละนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็คือผมจะ save scene อันนี้ไว้นะครับ ผมก็จะ add scene ไว้อันนึง ตั้งชื่อซะหน่อยว่า อันนี้ว่าเป็นอ๋อขออภัย นะครับ ตั้งชื่อซะหน่อย rename นิดนึงเป็น plan แล้วกัน เสร็จเรียบร้อย ผมจะ save ไว้หน่อยนะครับ save as นะครับ ตั้งเป็นชื่อ finish เลยครับ save as ตอนนี้ผมจะมี model ซึ่งถูกตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ อันเนี้ยเราสามารถจะปริ้นออกไปแล้วก็ไปตัดได้เลยนะครับ แต่นี่ใน SketchUp บางทีการควบคุม เรื่องเกี่ยวกับ scale อะไรมันค่อนข้างยากนะครับ เพราะฉะนั้นไปทำที่ Layout ง่ายกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ที่ไฟล์ send to layout นะครับ เหมือนเดิม ใน Layout ก็จะเริ่มต้นจากการที่ให้เราเลือกกระดาษ นะครับ ให้พวกเราเลือกกระดาษ เราก็เลือกกระดาษ ถ้าเราจะปริ้นเองเราก็เลือกกระดาษตามไซส์ที่ที่ปรินเตอร์ที่ที่เรามีอยู่นะครับ แต่ถ้าเราคิดว่าเราจะ พลอตแผ่นใหญ่ๆนะครับ เราก็อาจจะไปที่ตาม ร้าน service รับพิมพ์ทั้งหลายแหละ เราก็เลือกกระดาษตามไซส์ทั้งเช่น สมมติว่าเราทำขนาดสัก เอ สอง เราก็เลือกไซส์ เอ สอง ไปนะครับ นี้ผมจะลองเลือกสัก เอ สาม ก่อนแล้วกันนะฮะ เอาเป็นตัวอย่าง เสร็จแล้วเราจะสังเกตเห็นว่า model จากวิวเมื่อกี้มันจะเข้ามาก่อนนะครับ แต่แน่นอนเรายังไม่รู้นี่คือสเกลเท่าไหร่นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ตัววิวนี้นะครับ แล้วเราก็ไปสังเกตดูว่าตอนนี้วิวมันสเกลเป็นเท่าไหร่ สิ่งที่เราต้องการคือสมมติเรายังยกตัวอย่างผมก็ผมจะทดลองสักหนึ่งต่อห้าร้อยแล้วกันโอเค นะครับ อพอเป็นหนึ่งต่อห้าแล้วเรา preserve นะครับ เราก็จะเห็นว่าตอนนี้เพลิน model ผมไม่โตเท่าไหร่ในกระดาษ เอ สาม ผมใส่ไปได้หมด ผมจะลองเปลี่ยนสเกลนิดหน่อยเพื่อให้เราเห็นว่าถ้าในกรณีที่มันไม่ไม่ไม่พอกระดาษ เช่น สมมติเราทำสองร้อยห้าสิบ นะครับ โอเค เราก็จะเห็นว่าไอ้ model เนี้ยมันมันล้นออกไปนะครับ วิธีการก็ไม่ยากเลยนะฮะเราก็ขยับ ขยับกรอบนี่แหละจนกระทั่งมันมองเห็น นะครับอมองเห็นตัวพื้นที่ ที่เราต้องการ แน่นอนเรามีพื้นที่ใหญ่กว้างประมาณแค่นี้ที่เราจะทำได้นะครับ เราอาจจะต้องขยับ นิดนึง โอเค เอาละทีนี้ผมได้แล้วนะครับ สิ่งที่ต้องการคือถ้าเราเลื่อนอันนี้ไป อันนี้ผมจะพลอตได้บนกระดาษนะครับ จะสังเกตเห็นว่าตรงนี้พลอตได้ ตรงนี้ตกกระดาษไปแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะไปทำอีกไซส์หนึ่งนะครับ อันนี้เราก็จะได้อันที่หนึ่งมานะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อย อันนี้จะเกินไปไม่เป็นไรนะฮะ เราก็ crop มันนิดหนึ่งให้มันอยู่ในกระดาษไม่เป็นไร โอเค ละ โอเค นี่คือสิ่งที่พลอตได้นะครับเราสังเกตว่าตอนนี้ถ้าเราตั้งเป็นหนึ่งต่อ ในกรณีตัวอย่างนี้ตั้งไปเนี้ยเราพลอตอันนี้ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ อันนี้ตกไปนิดนึง เดี๋ยวลองดูซิว่าถ้าเราขยับนิดนึงมันได้ไหมนิดเดียวเอง น่าจะได้ โอเค ถ้างั้นผมเลื่อนทางนี้กลับเข้ามาอีกนิดนึง เพราะว่ากระดาษยังมีที่อยู่นะ เอาล่ะ แพนกลับไปนิดนึงนะ ตอนนี้ผมได้ประมาณตรงนี้ จะสังเกตเห็นว่าผมได้ หก อัน นะครับ อย่างนี้นะ ถ้าเกินกว่านี้ทำยังไง ถ้าเกินกว่านี้เราก็ง่ายๆเลยครับ เราก็ copy page นี้เลยนะครับ เราก็เลือก page ในในส่วนของ page นะครับ เลือก duplicate นะครับ เลือก duplicate page จะได้หน้าอีกหน้าหนึ่ง นะครับ ในอีกหน้าหนึ่งอ่ะเริ่มต้นมันจะเหมือนกันก่อนเพราะเรา duplicate มา หลังจากนั้นเราก็ในหน้าถัดไปเนี่ย เราก็ทำคล้ายๆเมื่อกี้นี้ครับ เพราะเราต้องการวิวตรงนี้ใช่ไหมฮะ เราต้องการวิวตรงนี้ โอเค แล้วก็แพนลงมานะครับ แล้วก็ดึงตรงนี้ไป ครับ จริงๆ อันนี้มันพลอตไปแล้วนะ เพราะนั้นผมสามารถจะตัดตรงนี้ได้อีก ถูกไหมโอเค ครับ อ่า น่าจะได้ครบแล้วนะครับ อาจจะต้องการอีกแผ่น เพราะด้านนี้มันตกอยู่ ถูกไหมฮะ อันนี้เราก็จะได้ส่วนส่วนถัดไป แล้วก็ ถ้าไม่พอเราก็ duplicate ไปอีกเป็น สามสี่ แผ่นก็ว่าไป พอเสร็จเรียบร้อย นะครับ เราก็สามารถที่จะปริ้นเลยก็ได้ไปที่ไฟล์ แล้วก็ปริ้นในกรณีที่เรามีไซส์กระดาษซึ่งซึ่งอยู่ในเกณฑ์ที่เครื่องพิมพ์ที่เรามีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำขนาดขนาดใหญ่แล้วเราไปจ้างเขาพิมพ์ เราก็ไปที่ export ไปเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์นะครับ อันนี้ง่ายๆ เหมือนตอนที่เราทำ contour ถ้าพอจำได้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้พอคงพอมองเห็นไอเดีย เราสามารถจะตัด building block ง่ายๆ ไวๆ นะครับ โดยไม่ต้องไปนั่ง draft เองไปส่ง บางคนอาจจะไปส่งไปใส่ AutoCAD พยายามจะทำอะไรมากมายก่ายกองตอนไม่ต้องใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับ โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ในการที่สำหรับคนที่ต้องยังคงต้องตัด model ที่เป็น physical model จริง ๆ นะครับ ก็ หวังว่าคงจะ เอาไปลองกันนะครับ โอเคสำหรับ คลิปนี้ก็สวัสดีก่อนนะครับ